นะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ผมแนะนำว่าใน เขตเรานะครับตอนนี้มีร้านยาที่เข้าร่วมเนี่ยครับแยกรายจังหวัดเนี่ยอย่างเช่นถ้าร้านยาที่ดูเรื่องโรคเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยนะตอนนี้มี146ล้านนะครับส่วนมีร้านยาที่เราเรียกว่าร้านยาที่ดูแลเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคเช่น ท่านอยากได้ ถุงยางอนามัยอยากได้ยาคุมกำเนิดหรือยาคุมกำเนิดฉุกเฉินสามารถจะใช้บริการที่เป็นร้านยา ของฉันนะครับที่ให้บริการตรงนี้ตอนนี้มี132ล้านแจกอันนี้คือไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับแค่แสดงบัตรประชาชน ให้เห็นนะครับอันนี้สามารถรับสิทธิ์ได้ถ้าเป็น เรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคได้ประชาชนคนไทยได้ทุกสิทธิ์แต่ถ้าเป็นการรักษาพยาบาลนะครับได้เฉพาะสิทธิ์บัตรทองนะครับสิทธิ์30 บาทก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่าถ้าจังหวัด สระบุรีมีร้านไหนบ้างหลายท่านอาจจะถามว่าเอ้ยแล้วตอนนี้สระบุรีมีร้านไหนนะครับกรณีถ้าเป็นร้านที่รักษาโรคเบื้องต้นตอนนี้มีทั้งหมด14ร้านนะแล้วจะขึ้นทะเบียนเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยครับที่ในอำเภอเมืองจะมีที่บูธโรบินสันสระบุรีบ้านยาและสุขภาพแสงนินเภสัชนะครับ สบายดีฟาร์มาซีสรรพคุณเภสัชวัดสันฟาร์มาซีสาขาโลตัสนะก็มีนะครับวัดสันฟาร์มาซี สาขาทวีกิจอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ที่อำเภออื่นๆก็มีนะครับเช่นหนองแคก็มีที่ 7R Dispensary นะครับที่มวกเหล็กก็มีหมอยาเภสัชมวกเหล็กนะครับแก่งคอยก็มีคลังยาเมดิโกนะครับพระพุทธบาทก็มีแสงเจริญเภสัชนะครับบ้านหมอก็จะมีคลังยาบ้านชมตะวันนะครับ กลุ่มเหล่านี้นะครับถ้าท่านวันนี้ยังอาจจะจำไม่ได้นะครับทำยังไงครับท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปสช.เขต 4นะครับในเว็บไซต์จะมีช่องทางให้ท่านคลิกเข้าไปดูว่า location นะครับที่ร้านยาพวกนี้ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ สามารถดูได้เลยนะครับก็ search location ที่อยู่ใกล้ท่านนะครับท่านคีย์ไปแล้วก็ให้เขานำทางไปก็ได้นะครับก็จะสามารถไปที่ร้านยาที่อยู่ใกล้ท่านได้นะครับท่านเลือกความสะดวกนะอยู่ใกล้อำเภอไหนร้านไหนเนี่ยนะครับลองไปใช้บริการดูนะครับขอให้มีบัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็มีสิทธิ์บัตรทองนะครับเจ็บป่วย16กลุ่มอาการใช้ได้นะครับ